โอเคครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้มานั่งพากเกมนี้เนาะ ก็ไม่ใช่ผมไม่มีอารมณ์จะพากนะฮะ ก็ยังยังไม่ยังไม่รู้สึกเฮดสักเท่าไหร่เลยไม่มีอารมณ์นะ ถุย ก็ช่วงนี้หูอักเสบครับเลย เลยต้องไปแบบดูแลซะหน่อยนะครับ ก็ที่มีคนถามผมว่าหูผมเป็นอะไรหูผมก็เป็นรูนะ ถุย เอาจริงแล้วหูมันเป็นอักเสบเนื่องจากว่าผมผมอ่ะผมอ่ะเป็นอันธพาลนะผมไปอัดผมไปอัดไอเสบบ่อยนะผมเลยไปอักเสบครับ ถุย เอ่อเนื่องจากผมโดนมลพิษบ่อยเลยเป็นอักเสบนะฮะ ก็ เลยแบบ ไม่ค่อยแบบมันหงุดหงิดเรื่องเนี้ยเลยเลยยังไม่ค่อยมีอารมณ์ต่อนะฮะ เลย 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 เอ๊ะผมพลาดถึงไหนสิบห้าเดือนสิบเอ็ดสิบสิบเก้าเดือนสิบเอ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด หกเดือนสิบเอ็ด ตอนนี้ก็เดือนสิบสองเดือนธันวาแล้วอ่ะ อ่ะผมพลาดถึงไหนเดือน สิบห้าเดือนสิบเอ็ดอ่ะเก้าเดือนสิบเอ็ดอันนี้น่าจะเป็นอันใหม่นะครับใช่ปะ ขอดูเดือนแป๊บนึงครับเดือนหกเอ้ยวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนี่สูงสุดแล้ว โอเค อันเนี้ยแหละคือต่อต่อผมนะแล้วจะมาต่อจากเดิมที่ผมไม่ได้อยากพลาดเนื่องจากตัว part ที่แล้วรู้สึกว่าผมเจ็บคอไงมันเลยไม่มีอารมณ์ นะฮะ โอเค คราวนี้ก็เสียงตัวละครจะเปลี่ยนไปเนื่องจากว่าผมจำ ผมจำเสียงของตัวละครตัวไหนไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องพากย์ยังไงบ้างก็ลืมอยู่บางตัวก็อาจจะซ้ำนะขอโทษด้วยฮะ ก็ไม่ได้พากย์เก่งโอเค ผมลืมตาขึ้นและพบว่ากำลังนอนอยู่บนเตียงให้ให้ในห้องนอน เสียงฝนและความสว่างของห้อง ทำให้ผมรู้ว่าเนี่ยมาขนาดกี่โมงแล้วผมคงจะสงบไปเพราะเหตุการณ์เมื่อวานและมีใครสักคนแบกผมขึ้นมาที่ห้องแน่
ดีจังที่คุณจะบ้านฟื้นแล้วนะลิ ลิเรานึกว่าคุณจะบ้านจะแย่แล้วซะอีก
ๆเออ โดนแสงแค่นั้นก็แค่เจ็บๆคันๆหรอกนะ
ไม่ใช่นะลิ คุณจะบ้านอะเจ็บมากนะ เลือดก็ออกมากด้วยนะลิ แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
เออผมคิดว่า ไม่สนใจดีกว่าเรื่องมัน เออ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 ไม่ต้องลังเลครับอ่า คงพอแล้วคงพอแล้วมั้งที่จะนึกย้อนถึงเรื่องเมื่อวานเนี่ยผมเองก็คงไม่อยากจะรู้ จะรู้รายละเอียดบ้างนักหรอกนะ ไม่ได้ดอนฟ้าเองก็คงไม่อยากให้ผมรู้ด้วย ว่าแต่น่าแปลกนะ ที่ฟ้าปล่อยให้มารีอยู่กับผมสองต่อสองแบบเนี้ยหรือว่าฟ้าจะ
คุณจะพาที่ไม่พูดอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าลิ
เออ แค่แปลกใจน่ะ
แปลกใจเหรอลิ
มารีถามผมด้วยท่าทางสงสัย ดูเหมือนว่าเธอจะสนใจสิ่งที่ผมคิดอยู่อย่างมาก ท่าทีเธอจะเปลี่ยนจากเศร้าเมื่อถูกดุ เป็นไปปะเอ้ย ไปเป็นประหลาดใจได้อย่างรวดเร็วจนแทบจนผมแทบจะตามไม่ทันแน่ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ที่จริงคิดคิดดูอีกทีฟ้าก็คงทำงานบ้านรอผมอยู่ข้างล่างนั่นแหละนะ ผมคงจะคิดมากเกินไปนั่นแหละ ช่างเถอะ แค่ผมคิดอะไรมากไปหน่อยนะ
พี่เลิกจากไหนนะลิ พวกพี่ๆจะบอกว่าเราด่าคิดน้อยไปลิ
ผมไม่แปลกใจเลยแม้แต่น้อย เออ เราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไหม
ไปได้นะลิ ไปได้เด็ดขาดลิ
เอ๊ะเอ๊ะทำไมล่ะ เธอเองก็นั่งเฝ้าอยู่ในห้องนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่นา
ไม่ได้เด็ดขาดลิยังไงก็ไม่ได้ลิ คุณจะพาจะต้องอยู่ในห้องนี้จนกว่าเราจะได้นะลิ
เอ๊ะ ผมเริ่มสงสัยกับท่าทีของมานาลิ ทำไมผมจะลงไปชั้นล่างไม่ได้นะ ผมตัดสินใจที่จะเดินตรงไปที่ประตูห้อง
ไม่ได้ลิเราไม่อยากลิ
โอ้ยเสียแล้วแปะ เดี๋ยว ขอแคะก่อน แคะอะไร ไม่บอกหรอก ขอแคะก่อน แต่ก็ไม่ไม่ใช่โลกในนิทานถึงจะขอคนแคะได้นะ ถุย คนละแคะ งั้นเหรอ พูดจบผมผมเดินหลบเบียงไปทางซ้ายอ้อมตัวมาลิ ทำไมล่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้สิลิ
ขวา ขวาทางซ้ายผมก็ออกทางขวาก็ได้ เออ คือ
จากนั้นลิคุณเจ้าบ้านจะลงไปตอนนี้ไม่ได้นะลิ ลิเชื่อเราบ้างสิลิ
เอาละผมยอมแล้วแม่คุณเอ้ย ไม่ลงไปก็ไม่ลงก็ได้ก็ได้ ผมไม่ลงก็ได้
ขอบคุณมากลิ ในที่สุดคุณเจ้าบ้านก็ยอมฟังเรานะลิ
รีบทำไอที่บอกจะทำเถอะนะ เธอน่ะ ผมจะได้ลงลงไปข้างล่างสักที
ตามนะลิ
แค้มันเลยหือมาเป็นก้อนนะฮะ คิดอะไรอยู่วะ <laughs> ตึกตึกตึก มาลีวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็ว ผมได้แต่ยืนมองและรอ และก็อดนึกสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงมาลีไม่ให้ผมลงไปข้างล่างนะ เวลาผ่านไปนานหลายนาที ผมก็ได้แค่นั่งรออยู่ในห้อง นานเกินไปแล้วนะ นานจนผิดปกติ ผมคิดว่าผมควรจะรีบลงไปดูดีกว่า คิดได้อย่างนั้นผมจึงรีบตรงไปที่ประตูเพื่อเปิดออก เฮ้ย
ลิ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 
เสียงของมาลิอ่ำทำนองประหลาดดังแว่วขึ้นมาจากชั้นล่าง
ราคาดีแบบนี้คุณจะบ้าจะต้องชมเราได้เลยลิ
ผมได้ยินมาลิพูดกับตัวเอง ทำดีอะเหรอ เท่าที่ผมจำได้ความจำของผม มัน <coughs> มันเตือนถึงความวุ่นวายที่เคยอ่านมา โอ้ยหน้าหนาวไม่เป็นไข้ง่าย ดูท่าจะได้เลือกซะแล้วละมั้ง พี่ได้ยังนะ ผมจะลุกลงไปดูที่ชั้นล่าง ก็ลุกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออ
ลิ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 กวาดให้หมดลิกวาดให้บอด
เว้ยแล้วไง มันลิ
ลิ ว่าจะพลาดเหรอลิ
ยี่ห้องจะเละเลยทำไมห้องสะอาดอะ เธอคิดว่าเธอทำอะไรอยู่ของเธอกันล่ะนะ
นี่คือเรา พยายามจะช่วยทำความสะอาดบ้านลิ
มารีพูดและชี้ให้ดูไม้กวาดที่เธอทิ้งลงบนพื้น มันคงเป็นการทำความสะอาดจริงๆนั่นแหละ ถ้าการทำความสะอาดไม่ได้ทำให้ ฟอส ไม่ได้ทำให้เฟอร์นิเจอร์ในบ้านผม ก่อฟุ้งทับกันแบบเนี้ย ผมเลยไปมองห้องนั่งและ ห้องนั่งเล่นที่ที่บังนี้กลายสภาพเป็นกองขยะไปแล้ว <laughs> อ่านผิดนิดหน่อยโทษทีเวรกรรมจริงๆเวลาแบบเนี้ยฟ้าคงไปไหนกันนะ <laughs> ทำความสะอาดงั้นเหรอ
จะพลาดกดอะไรลิ อย่ากดอะไรลิเราแค่ว่าอยากจะช่วยลิ
โอ้น่าเสียของมารีพูดด้วยอ้อนวอน ผมเองก็รู้สึกใจอ่อน ช่างเถอะ ตอนนี้ผมดูขาวๆแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรเสียหาย ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับข่าวฟ้าพังทีวีนั่น เที่ยวเนี้ยดีกว่าเป็นกองเลย เออ เจรจาดีนะ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาแย่นะ เอาเถอะนะ ผมไม่โกรธหรอก ยังไงยังไง ก็ตั้งใจด้วยเหรอนะ
ลิลิกดอะไรจริงเหรอลิ
ผมพยักหน้า เออเออ การที่ต้องรับมือทั้งนางฟ้าและปีศาจคงจะหนักเกินไปสำหรับผมแล้ว ในเวลาแบบนี้ผมควรจะคิดว่าควรจะทำอะไรเพื่อปรึกษาใครสักคนหน่อยนะ ใครก็ได้ตามที่ผมอย่างน้อยก็ยังผมได้ระบายระบาย จะเชื่อผมหรือไม่ก็ตามทีเถอะนะ เดี๋ยวผมจะออกไป มหาวิทยาลัยนะครับ
ลิจะออกไปข้างนอกที่ฝนตกเหรอลิ
ยังไงผมคิดว่าเย็นเนี้ยผมกลับผมกลับมาบ้านคงจะเรียบร้อยนะ
ลิแต่ว่าลิ
เรียบร้อยนะ ผมย้ำคำพูดตัวเอง
เข้าใจแล้วลิ
ถ้างั้นผมไปละ พูดจบผมก็เดินตรงไปที่ประตูบ้าน โถ่สงสารเนี่ยเป็นผมผมอยู่อะ ราวสามขวบ เอ้ยราวสามชั่วโมงต่อมาหาผมผมก็มาถือมหาวิทยาลัย ดูเหมือนว่าเพราะฝนตกเลยทำให้รถติดหนักมาก ทั้งเปียกทั้งแฉะ ทั้งเปียกทั้งแฉะแถมแถมอบมาบนรถทำเอาผมนึกตำหนิตัวเอง จริงๆน่าจะอยู่ น่าจะอยู่กับที่บ้านมากกว่านะ เฮ้ยวิอะไรวันนี้ดูเงียบๆเหงาตั้งแต่ผมเดินเข้ามาผมเนี่ยจะไม่เจอนักศึกษาคนอื่นเลย ปกติแล้วก็ไม่ค่อยจะเจออยู่แล้วนะ หรือว่าผมจะคิดไปเองจริงนะนั่นไงว่าแล้วต้องเจอกัลยา นี่เลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออขอยืดเส้นยืดสายกัน โอเค เป็นเป็ดเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดหยาบโอเคต้องพูดใหม่พูดใหม่ขอขอย้อนขอย้อนพูดใหม่นายเป็นเป็ดเหรอเอ้ยเอ้ยอย่างงี้อย่างงี้โอ้ยพูดกันไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้อื่นไปทำตามนะก็ ทีนี้มีคำหยาบคายแล้วหนึ่งคำนะอย่ามาจับผิดมากนะไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบอะไรแต่ก็จับไปเถอะครับ เออเสียงสิกัลยาเหรอ อ้าวป้า ไงกัน
โชคดีจริงๆที่เจอนายคนเดียวแบบเนี้ย
ทำไมผมถึงรู้สึกว่าไม่โชคดีเลยนะเฮ้อ
ฉันรู้ว่าฉันอาจพูดอะไรแปลกๆนะ นายช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม
ตามทำไมนะ
ฉันไม่ได้อยากจะได้ยินคำปฏิเสธจากนายหรอกนะ
พูดจบกัลยาก็ตรงก็ตรงเข้ามาล็อกคอผม และลากผมไปที่ที่เธอต้องการ แหมที่ต้องการด้วยก็ที่เดิมอ่ะ
เอาละเอาละแถวนี้น่าจะใช้ได้แล้วละมั้ง
กัลยาปล่อยแขนที่ล็อกคอผมไว้อยู่
นานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้คุยกันแบบนี้นะปาด
เออถ้านับชกเป็นการคุยก็แค่ไม่กี่วันนะนะ
เอานะเอานะที่จริงแล้วฉันก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะชกนายหรอกนะ กลับกันฉันพยายามจะช่วยนายต่างหากล่ะ
ช่วยฝึกให้ทนหมัดจะได้จะได้ขึ้นชกได้สินะ โอ้ย เออผมผิดไปแล้วครับอย่าชกผมอีกเลยนะ
น่าดีนะมันชอบทำให้เสียเรื่องซะจริง เอาเถอะวันนี้ดูเหมือนว่าจะโชคดีที่พวกนั้นไม่อยู่สักคนเลยนะ
พวกนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะฉันเองก็คิดว่านายคงจะรู้แล้วสินะ ว่าพวกนั้นที่อยู่ใกล้ๆนายตอนนี้น่ะ ไม่ธรรมดาเลย
ผมไปยังหน้าอ๋อ เออถ้าเทียบกันแล้วนางฟ้าและปีศาจนั่นน่ะเออต่างจากสัมภเวสีมากเลยนะดูเผินๆแล้วถ้าไม่ได้ใส่ชุดแปลกๆมันก็คงจะหลงนึกว่าเป็นคนแหละนะ
และก็นายรู้ไหมว่าพวกนั้นเป็นเป็นอันตรายนะโดยเฉพาะ ยายตัวนั่นที่ฉันที่ฉันเจอเมื่อหลายวันก่อนน่ะ
กัลยาคงหมายถึงมานาลีแน่ๆเลยอ่ะ หลายวันก่อนผมจำได้ว่าทั้งสองเกือบจะสู้กันจนแทบตายแล้วอ่ะนะทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามานาลีเป็นอันตรายเลยกับกัลยานั่นแหละที่รู้สึกว่าอันตราย
ทางที่ดีฉันว่านายน่าจะหาน่าจะมาหลบที่บ้านฉันนะ
ไม่จำเป็นหรอก เฮ้อเราไม่เห็นว่ามานาลิจะเลวร้ายสักเท่าไหร่แล้วนี่นา
เจ้าบ้าปากพูดอะไรออกมาของนายน่ะ นั่นน่ะมันปีศาจนะปีศาจ ถึงมันจะดูน่ารักแต่มันก็ไม่เหมือนกับหมาจรจัดหรอกนะ ที่นายน่ะนึกจะเก็บมาเลี้ยงให้เชื่องได้หรอกนะ
เธอพูดเกินไปแล้วนะกัน
นี่นายนี่นายมัน
เราเราก็ไม่ได้เห็นว่าจะเลวร้ายตรงไหนเลยนี่นะ อย่างมากก็แค่ก็แค่นิสัยที่เอาแต่ใจกับตัวเองเหมือนเด็กๆหรอกนะ แล้วก็ความสับเพร่าที่ที่ทำนั้นทำนี่แหละเทาะไปหมด <laughs> เละเทะไปหมดอ๋อ แต่ทั้งหมดที่ที่เขาทำไปก็เพราะด้วยเจตนาดีไม่ใช่เหรอ
นายเนี่ยมันเกินเยียวยาจริงๆนะ ฉันจะขอบอกนายไว้เลยนะว่า ไม่ช้าก็เร็วยายนั่น หรือพวกนั้นมันก็คงจะทำให้นายเดือดร้อนแน่ๆบอกไปตอนนี้นายก็คงไม่เชื่อฉันอยู่ดีแหละเอาเถอะนะ ไม่ถึงเวลาแล้วฉันจะอธิบายเอง
พูดจบกัลยาก็หันหลังและเดินและเดินจากไป โดยส่วนตัวผมแล้วผมเองรู้สึกไม่ดีอะไรที่มันบอกออกมาเป็นแบบเนี้ย ผมเข้าใจว่ากัลยาต้องการที่จะเตือนผมด้วยความหวังดี แต่ว่าผมเองก็ไม่เห็นด้วยที่เธอตัดสินมานาลีแบบนั้นนะนะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าปีศาจแบบมานาลีเนี่ย นั้นชั่วร้ายตรงไหนกัน ไม่ว่าจะเป็นฟ้า ไม่ว่าจะเป็นกัลยา เอาเถอะนะ ผมตัดสินใจแล้วในเรื่องไปทางไปทางอะไร เมื่อกี้อ่านไม่ทันจริงๆเลยพักวัวแต่งเองด้วย ผมกลับมาถึงบ้านช่วงหัวค่ำอ้าว หัวมันจะค่ำได้ไง ก็หัวก็หัวมันอยู่ข้างบนของตรงไหล่นี่นะถุย โชคดีที่ฝนนั้นน่ะซ่าลงจดเหลือแต่ละอองแล้ว เดี๋ยว
คุณจะบ้าลิ คุณจะบ้าลิ ทำไมหายไปถอยหายไปทั้งวันเลยอะลิ นี่มันก็เลยตอนเย็นไปแล้วสินะลิ
เอาหน้าว่าแต่ว่าเนี่ยเธอกินอะไรหรือยังเนี่ยฮะอย่าบอกนะว่าไม่กินอะไรเลยเพราะรอผมน่ะ
นี่นี่ดอลลิเพราะเราอุตส่าห์ทำอาหารเพื่อคุณจะบ้าไว้นะลิ
ผมแอบเรือมองไปทางโต๊ะในครัว โอเคอย่างน้อยมันก็ยังพอดู ดูเป็นอาหารแหละนะเออโชคดีที่ผมทาอะไร มาจากร้านสะดวกซื้อบ้างแล้วแต่ผมผมกินอะไรมาแล้วน่ะ
กินอะไรไปแล้วลิ ใจร้ายลิใจร้ายลิลิลิ เรา เราเลือกอุตส่าห์อุตส่าห์รอลิ
นานาขอโทษด้วยนะ
นี่เรากินเองคนเดียวก็ได้ลิ